หวัดดีพี่น้อง เห็นดังไฟกับถือทอนี่ สิพาเห็ดอันหนึ่ง ครับพี่น้อง คือทอมันแตกครับเราเอามาตัดออก บางเทื่อมันแตกสนมันเราก็ตัดได้สั้น อันแตกทั้งกลางเราก็ตัดได้ยาว มานี่ เราสิบ่ถิ่มนะครับ จะมาใส่ประโยชน์อีกท่อเกษตรครับ ท่อเพื่อการเกษตรเอาล่นไฟเห็นบ่พี่น้อง ล่นไฟ ล่นไฟไปก็เอาหมุนไปเรื่อยๆครับมันจังสี อ่อนแบบ เสมอนะครับเอาก็ จัดการเอาอีกท่อนหนึ่งมาสูบกันเขานี่ครับสูบกันวิธีนี้ พี่น้องก็คงสิบ่เห็นเนาะปันไดอ้าวโอเค นี่ ครับ ถ้าเขาสิถอดออกถือว่าบานปลายเอาไว้ซุปกับท่อนอื่นเขาก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุน ไปเรื่อยๆสิสลับขางใส่ก็ได้เพราะว่าขางหันมันถือห่อนมันก็เหี่ยวหน่อยลง เอาไปซุปไหมมันสิบ่ล้มครับหมุนไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะครับถ้าหยุดมันสิติด มันสิถอดบ่ออก หรือว่าสั่นกระทิมไว้จนกว่ามันสิเย็น แล้วก็ ถ้าว่ามัน เย็นซ้ำหนึ่งเขาก็เอาออกนะครับเขาจะเอาท่อน ยาวมาซุปใส่ก็ได้นะครับ ท่อนที่มันยาวนะมาซุปใส่บัดทีนี้ต่อเป็นการต่อนะครับเอาซุปเข้าไปเลย ทีนี้เขาบ่ทันซุป ว่าเอาไปซุปอยู่หน้างานครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ มันจะได้ลักษณะนี้ ปกติเขาใส่ เตา ดัง ให้เบิ่งว่าอยู่หน้างาน เวลาเราไปเฮ็ดงานเห็นมันแตกมันหยังเขาก็ หาขี้เหอะขี้หยังมาเผา ใส่กับหันเลยครับ ไหนโอเค เอาวิธีต่อไป อีกต่อไปก็คือทอมันแตกนี่เห็นบ่ครับนี่ มันสิแตกลักษณะนี้อันนี้มันแตกยาวครับถ้ามันแตกสั้นประมาณนี้จากนี้ไปนี่ นี่ครับ นี่มันแตกยาวเกินไปเนาะครับนี่มันก็ใส่บ่ได้ แต่ว่าถ้ามันแตกสั้นนะครับวิธีป๋า ก็คือ เขาสิเอา คอนจังสีก็ได้นี่ผ้าเครื่องนี่ครับผ้าเครื่อง แล้วก็เอาเข่า วิธีเอาเข่ากะ เอาก็แกะออกนะแกะ จังสีครับ แกะแล้วก็ซุบเขาเลยนี่ครับ ครับนี่ ซุบเข้า อ้าวค่าหยังล่ะโอ้มันแล่นใส่ เนี่ยเฮาก็หันด้านนี้ ตัวนี้มันแตกแม่นบ่ครับนี่ตัวเฮาผ่านี่เฮาพลิกมานะครับพลิกให้มันมาอยู่เห็นบ่ข้างที่มันบ่แตกข้างที่ท่อบ่แตก แต่ข้างท่อแตกก็ให้มันตุ นี่ครับ แล้วก็ทากาวแล้วก็ตัวนี้ก็ทาคือกันก่อนสิซุบ ทาเอากาวใส่ทาข้างในนะครับ ทาข้างใน แล้วเราจะมาพีใส่ ทาสีประมาณนะครับมันกะว่ามันสิบ่แห้งก่อนเฮานั่นนะครับเฮาก็ทาแล้วก็มากบกัน เนี่ยเข้าเลย กดเข้าเลย แล้วก็พลิก แล้วก็เฮากดกะว่ามันถือทางมันน่ะล่ะครับมันจังสิบ่ได้อันนั้น เนี่ยก็คือ มันสิเป็นลักษณะนี้เฮ็ดแล้วนี่มันสิเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ตัวนี้มันแตกอันนี้ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะครับเนาะเพราะว่าผมต่อไปแล้วผมก็ลืม เนี่ยมันสิเป็นลักษณะนี้เฮาสิปาดเครื่องนึงมาแปะเอาก็ได้คือปายางรถนี่ครับ นี่ตัวดำๆนี่คือมันทันชำนาญเนาะครับก็ทากาวบักหลายกับเปลืองกาวไปซื่อๆอันนี้เฮาก็ทาพอดิบพอดีนี่ครับนี่มันแตกตัวที่สองผมก็ปาเอาลักษณะนี้ ปาเอาเครื่องนึงครับ บ่ได้เอา ปาดเอาเครื่องนึงสมมุติว่าท่อ2นิ้วนะครับเฮาก็ต้องหาเอาเศษของ2นิ้ว มาปาครับ ดีกว่าเฮาตัด เพราะว่าถ้าเฮาตัดมันก็สั่นเข้าเรื่อยแม่นบ่ครับเฮาปาเอามันเล็กๆน้อยๆเฮาปาเอาแบบนี้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกตัวนึงนี่ครับนี่คือตัวนิ้วครึ่งนี่เนาะเฮาปาเอาแค่ครึ่งเดียวเห็นบ่นะ เฮาบ่ใส่เบิดท่อนสิใส่เบิดท่อนก็ได้แต่ว่าผมว่ามันเปลืองกาวนะครับ อันนี้ท่อเกษตรเนาะครับบ่ได้แม่นท่อประปา มันออกมาในลักษณะนี้ครับ วิธีบานหัวก็คือหูแล้วเนาะครับเนาะ บานนี้ผมก็สิบานต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าหัวมันแตก โอเค เราก็ล่นไฟอย่างสี่นะครับ อย่างสี่ละชีวิต คนบ้านทงบ้านนา เฮ็ดน้ำดินกินน้ำหญ้าไปซั่นนะครับ <laughs> ก็ โบราณเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ อย่าอยู่เสียดายอย่าตายเสียเปล่าเพิ่นว่า ผมก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆเฮ็ดมา ก็เบิ่งเขาแหน่ก็วิธีการก็เฮ็ด บ่คือกันแล้วแต่เฮาสิถนัดบ่แม่นว่าสิมาเฮ็ด ตามผมเบิดได้ครับ ไผถนัดแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นแต่วิธีหลักๆมันก็คือลักษณะนี้นะครับ นะเฮาเอาสูบเขาก็ง่าย นะครับ เฮ็ดที่แรกก็สิยากๆแน่แล้วเนาะครับเนาะบ่ว่าเฮ็ดหยังล่ะ ต่อไปกับชำนาญก็เก่งเอง โอเคครับเราก็ถอดออกเปลี่ยนทางใหม่สูบหรือมันน้อยว่าซั่นเราก็เอาอันใหม่มาใส่ หมุนไปเรื่อยๆครับ เอาเขาเลิกพอประมาณนะครับอย่าเลิกหลายแต่ว่าถ้าน้อย ถ้าตื้นเกินไปก็คือ เอาออกยากได้บัดนี้คันมันเย็น แต่ถ้าตื้นเกินไปเวลาเฮาย่อย้ายหันย้ายนี้มองเฮาบานนี่มันสอบอยากแตกนะครับสอบอยากแตก มันสิแตกเลยนะเฮาต้องมาบานใหม่อีก เพราะฉะนั้นเอาเขาจักประมาณ3 นิ้ว 3 นิ้วนี่พอดีครับบ่ค่อยแตก นี่ครับตัวติดปลาแล้ว เป็นลักษณะนี้ พี่น้องก็คงสิ พอหูเนาะ ผมก็บ่ชำนาญการถ่ายภาพเด้อครับเด้อ อย่าว่ากัน เห็นบ่ เนี่ยนี่ท่อนหนึ่งนี่ท่อนหนึ่ง ต่อกันไปก็ได้ยาวไปอีกนะครับนะครับ เนี่ย เอาท่อนไม้มาต่อ ครับตัวนี้มันของบานเก่ามันยังครับบานมาแต่โรงงานเขาแต่ว่าตัวนี้มันแตกเราก็ตัดถิ่มไป ตัดเคิงไปมันแตกยาว เราก็มาซุบใส่ตัวนี้อีกครับ นะ เห็นบ่ ก็เท่ากับได้ท่อยาวๆนะ ได้อีกเส้นหนึ่งยาวๆนะครับพูด ครับ เราก็ไปใส่ประโยชน์ ต่อแบบนี้อยู่ 100% ครับตามแต่ที่เฮ็ดมา ครับบ่เคยได้ปลาใหม่ อยู่ 100% แต่ว่า ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง เวลาเฮาเข้ากันแล้ว คือยางนี่ครับ ยางนี่ เฮาเอาเข้ากันปุ๊บตรงได้ที่ได้เด้ว่าซั่นเฮามัดเลยครับ เขี่ยนไปจังซี่นะครับ มัดไว้บ่ต้องมัดแน่นมัดซ้ำตึงๆซ้ำพอดีนี่เว้นแต่ตะทอเฮาสิบิดสิเบี้ยวเฮาก็มัดแห้งแน่ มัดเพื่อหยังครับเพื่อให้มันแกบสนิทดี มันสิแกบสนิทดีนี่ครับเฮาก็ทิ่มไว้เลยบาดนี้ที่นี่ ทิ่มไว้จัก10 นาทีหรือ5 นาที เอา10 นาทีนี่มั่นใจนะครับ10 นาทีนี่มั่นใจหรือ20 นาทีนี่มั่นใจ ทิ่มไว้แล้วก็ไปเฮ็ดอันอื่น เฮ็ดอันอื่นต่อนี่คือ ต่อกบเบิดแต่ว่าผมบ่ทันได้ต่อครับเพราะว่าตัวนี้บ่เอามันแตกแห้ง นะครับผ่าเครื่อง ท่อนี่ผ่าครึ่ง ท่อที่มันแตกนะบ่หาแต่เฮาผ่ายากมันแตก ครับ แต่ก็ต้องทำความสะอาดนะข้างในมันแน่ เพราะว่าบางทีอาจกาวสิบ่อยู่ นี่คือตัวนี้มันแตกแห้งเฮาถิ่มไปเลย แล้วก็ตัวนี้มันแตก มาคานี้เฮาก็ตัดออก ตัวนี้ก็แตกมาคานี้ก็ตัดออก นี่ครับบ้านนี้ มันแตกน้อยๆจังสิเห็นบ่ครับนี่ แตกน้อยๆจังสินี่ครับ พี่น้องอาจจะบ่เห็นถนัดปานใดเนาะนี่เนาะครับเนาะ กล้องก็บ่ชัด ของโลโหล <laughs> แต่ก็อยากเฮ็ดให้เบิ่งนะครับพ่อแม่เพิ่นว่าอย่าอยู่เสียดายตายสิเปล่ามีความรู้เล็กๆน้อยๆอันนี้คือประสบการณ์เองเนาะครับเนาะกับได้ยินเพิ่นว่านำมาแหน่ก็มาทดลองเฮ็ด ก็เบิ่งแหน่ผู้ใดมีวิธีดีกว่าผมก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อก็ซอยกันออกมาถ้ามีวิธีดีกว่านี้ก็ ใครมีความสามารถหยังก็ บอกกันไปครับ อย่าให้ความรู้ตายไปกับเจ้าของนะครับ เพิ่นสิสนใจหรือบ่สนใจก็เฮาก็เฮ็ดไป ก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนี่ได้ครับมันเป็นงานใหญ่ได้ ความรู้เพียงน้อยนิดแต่คิดการใหญ่ได้เพิ่นว่า ผู้มีสมองเนาะครับผู้มีหัว ตัวนี้เฮาก็เอากาวนะครับเบิ่งผมสิเฮ็ดให้เบิ่งตัวนี้บ่ต้องไปป๋ามันครับมันหัวบ่ใหญ่นี่ เอากาวหยอดเลยครับ มันแตกน้อยๆนะครับเป็นหูหัว หูถือ น้อยๆแตกน้อยๆนะครับคำว่าแตกน้อยๆครับจักผมสิว่าจังไดเนาะจักสิอธิบายจังได หรือว่ามันเป็นหู บางเทื่อผมมีได้ครับผมซื้อมามันเป็นหูมาจากโรงงานเลยครับเป็นหูเป็นน้ำสีดออกมาเฮาก็ บ่ต้องอันนั้นครับ ใส่ไม้ก็ได้ใส่มือก็ได้ครับนี่ เอากาวมาทำความสะอาดออกจักหน่อย ครับ เอามาแล้วเฮาก็หยอดลงตรงนี้นะครับ หยอดลงตรงที่มันแตกนะก็ทิ่มไว้ครับ ก็ทิ่มไว้ให้มันแห้งบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมัน นะครับ หยอดลงตรงหม่องที่มันแตกนะครับ นี่เห็นบ่นี่ หยอดลงไป ทิ่มไว้ครับ อันนี้ก็อยู่คือกันครับนี่อยู่คือกันเฮาบ่ต้องไปถิ่มมันบ่ต้องไปป๋าหรือผู้สิป๋าก็ดีคือกันครับ แต่ว่าผม คิดว่ามันอยู่ผมก็เฮ็ด ก็อยู่ได้ดอกเดี๋ยวบัดนั้นผมจังสิคอนเอานี่เฮ็ดให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวผมจังสิตัด ก็วิธีตัดก็บ่ยากนะครับใส่เลื่อยเลื่อยหยังก็ได้แต่ว่าเลื่อยตัดเหล็กดีที่สุดนะครับเลื่อยน้อยๆตัดเหล็กนะ ตัดดีที่สุด ก็คือ สิ้นสุดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวอัดนี่ก่อน ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เบิ่ง ให้ความสนใจของเล็กๆน้อยๆครับ ขอบคุณครับผม